ตอนนี้โดยสถานการณ์ณเวลานี้จะเห็นได้ว่าพี่ว่าเพื่อไทยก็ไม่กล้าแตะเก้าอี้มท1ของคุณอนุทิน
แล้วใช่ไหม
เพราะว่าคุณอนุทินก็แสดงออกให้เห็นว่าเฮ้อฉันก็ไม่ธรรมดานะเราก็จะเห็นแหมอยู่นอนอยู่โรงพยาบาลมีแต่
<chuckles>
เออ
คนมาหามีแต่แบบ
โอ้โห เป็นห้องเยี่ยมที่ป๊อปสุด
ใช่
ในปีนี้
เออ
โอ้ท้ายสุดเมื่อวานนี้ใช่ไหมที่นายกอิงก็
เออช็อตนั่นแหละ
ขึ้นรูปให้ดูหน่อยนะ
ส่ง
ซีนนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็นซีนีที่หลายคน
คะ ม คุณอนุทินโพสต์เอง
เป็นซีนที่
โพสต์เองเลย
หลายคนเอามาอ่านเป็นการเมืองหมดเลยนะ
ใช่
นี่ไง
นี่แหละ
อันนี้เราไม่
นะคะ
คืออ่านทั้งฉากหน้าฉากหลังใช่ไหม
เออ
ใช่คือ
ทั้ง
ใช่
อันนี้
foreground ทั้ง background
เราไม่ต้องพูดเรื่องว่ามีแบบอะไรนะของพระราชทานสิ่งสำคัญอันนั้นต่อหัวใจของคุณ
อ่าฮะ
อนุทิน
อนุทินอันนั้น
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
เป็นการปลาบปลื้มอยู่แล้วล่ะแต่ว่าในมุมการเมืองอ่ะอย่างเช่นคุณพีรพันธ์ยังต้องไปหา
ในถุงนี่อะไรอ่ะ
และนั่งคุยกันหลายอาหาร
ในถุงนี่
ส่ง
กลาง
อาหารเขาบอกเป็น
ข้าว
วัน
อาหาร
ใครส่งมาให้คะ
คุณอุ๊งอิ๊ง
อา
คุณอนุทินก็ขอบคุณนะคะ
นี่
ก็มีการโพสต์
เขาบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะคล้ายนายกเศรษฐานะคือจะชอบส่งไม่ขนมก็อาหารเนี่ยไปให้แบบคือผบ.เหล่าทัพทุกวันเนี้ย
อืม อือฮึ
คุณเศรษฐายังส่งขนมส่งของกินอะไรไปให้อยู่เลย
ให้เหมือนเดิมใช่
อ๋
แล้วตอนที่
ไหมคะ
อ
เป็นก่อนที่คุณเศรษฐาเป็นนายกอ่ะก็จะมีของกินมีขนมมีอะไรอย่างเงี้ยส่งไป
อะฮะ
อืม
ให้เขาจะแนวแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ คุณอนุทินบอกท่านนายกแพทองธารกรุณาส่งชุดอาหารกลางวันมาเยี่ยมอาการป่วย
อืม
ขอกราบขอบพระคุณเจ้านายแสนใจดีครับ
นี่เป็นไงนะเรียกว่าส่งหวานรัวๆนะคะมีคำหวานรัวๆเลย
เจ้านาย
นายกก็รู้ใจแหละว่าคุณอนุทิน
ใช่
เออ
น่ะชอบของกิน
เป็นคนชอบรับประทานของอร่อย
<chuckles> ชอบของอร่อย
ใช่
ใช่
ค่ะ
หรือ
ก็
แม้แต่ภาพอีกภาพก่อนหน้านั้นที่คุณพีรพันธ์ไปพบ
อาคุณพีรพันธ์ที่บอกที่โบบอกว่าคุยกันยาวจนพยาบาลต้องมาเบรก <chuckles>
ใช่ คือจะเห็นได้ว่าคุณอนุทินพยายามจะเน้นว่าคุยหลายชั่วโมงจนพยาบาลต้องมาแยกออกอ่ะ
คุยยาว ให้คนคิดมากใช่ไหม
แล้วที่มันแปลกคืออะไรป่ะปกติเนี่ยโดยสายสัมพันธ์ระหว่างคุณพีรพันธ์ กับคุณอนุทินเนี่ยไม่ได้หนิดหนมอะไรกันมากมายเอาเป็นว่าตั้งแต่ย้อนกลับไปสมัยลุงตู่เนี่ยมีบางข้อมูลด้วยซ้ำว่าไม่ค่อยจะลงรอยกับทางคุณพีรพันธ์คืออาจจะด้วยตัวคุณพีรพันธ์สไตล์การ
<chuckles> ค่ะ
อืม
ทำงานเขาอ่ะเขาจะ
ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร
คุยแบบ แล้วพูดแบบขวานผ่าซากหรือพูดตรงไปตรงมาหรืออะไรอย่างนี้ด้วยก็อาจจะแบบเหมือนสไตล์ไม่ได้เข้ากับคุณอนุทินก็ไม่ค่อยแบบ
อืม
มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์หวานชื่นน่ะไม่มีเลยแต่มาในยุคหลังเนี่ยโอเคด้วยการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็เจอกันต้องพูดคุยกันแต่ก็ไม่เคยมีแบบคืออันเนี้ยมองแค่ว่าถ้ามีตัวพลเอกประยุทธ์เป็นเหมือนกาวเป็นเหมือนแบบตัวเชื่อมแค่นั้นเองว่าพรรค
ค่ะ
อืม
รวมไทยสร้างชาติกับคุณพีรพันธ์กับคุณอนุทินแค่นั้นเองแต่ปัจจัยอื่นน่ะไม่ได้มีแบบ แบบปัจจัยส่วนตัวที่จะสนิทสนมกันแล้วปกติอ่ะคุณพีรพันธ์น่ะก็ไม่ค่อยไปเยี่ยมใครด้วยนะ
อืม
อืม
เท่าที่มีคนเล่านะคือถ้าไปเยี่ยมใครเนี่ยถือว่าให้ความสำคัญมาก
อืม คือที่เรารู้ว่าสไตล์คุณพีรพันธ์นะเป็นคนที่คือเหมือนกับเขาจะมีความเขาถึงได้เรียกว่าคุณชายพีไงคะ
อืม เออนั่นแหละ
มีความเป็น elite มีความเป็นอำมาตย์สูงอ่ะเขาจะประมาณมี
อืม
mindset แบบนั้นนะคะเขาก็จะแบบไม่ค่อยเอาตัวเข้าไปคือจะไปยืนอยู่กับใครอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องมีนัยยะ
อืม
ในเชิงความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะในการที่จะบอกส่งภาพนั้นต่อสังคมว่าเขากำลังคิดทำอะไรอะไรประมาณนี้เพราะงั้น
ใช่
อืม
เราก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาช่วงแรกๆเลยแม้กระทั่งการที่ไปยืนอยู่ใกล้ๆนายกอุ๊งอิ๊งช่วงแรกเนี่ยก็ไม่เคยเห็น
ใช่
แต่มาเห็นในช่วงหลังนะคะที่มัน่ก็เริ่มมีกระแสข่าวของคุณพีรพันธ์เองว่า
ใช นั่นแหละก็เลยโดนโจมตี
เริ่มมีความไม่ลงรอยกับ กลุ่มก๊วนในพรรคนะคะแล้วไปถึงขั้นว่าไม่ลงรอยกับกลุ่มทุนด้วย
อืม อืม
ก็จะเริ่มเห็นภาพของคุณพีรพันธ์ก็จะไปยืนอยู่กับนายก
อืม
ใช่ไหมคะจนมาวันนี้เราก็ไม่เห็นภาพว่า
อ๋อพี่แป๋วกำลังจะบอกว่าต้องหาพวกใช่ไหม
ประมาณนั้นหรือเปล่า
อืม แล้วไม่แล้วในตอนนี้คืออะไรป่ะคือจริงๆอ่ะถ้ามาคุยไอ้แบบเนี้ย
<chuckles>
ถ้าเราเป็นคุณพีรพันธ์อ่ะเราก็ไม่อยากออกสื่อหรอก
อืม
แต่ อันเนี้ยเขาอาจจะคุยกันแล้วก็ได้แล้วมองว่าอ่ะคุณอนุทินก็มีการโพสต์เปิดเผยภาพแล้วก็เล่าซะละเอียดเลยเหมือนกับว่าต้องการจะส่งสัญญาณว่าเฮ้ยพรรคลุงกับพรรคขั้วอนุรักษ์ก็คือคุณพรรคสีน้ำเงินที่ประกาศตัวเป็น
อือฮึอือฮึ
อ่า
สีน้ำเงินล้วนเนี่ย
ค่ะ
คุยกันนะ
เหนียวแน่น
อ
คุยกันืนะ
ม
ซึ่งมันก็ทำให้เราคิดต่อไงว่าเฮ้ยคุยอะไรคือพี่ก็เกรงใจว่าไม่สบายอยู่เอ้ยผ่าตัดอยู่ไม่งั้นนะพี่ถามแล้วแบบนี่ก็หลาย2
<chuckles>
วันแล้วเนี่ยก็อึดอัด
เอาเลยพี่เอาจริง
อึดอัด
<chuckles> คุณอนุทินตั้งใจในการที่จะแบบว่าฉันไม่รับรู้รับเห็นแล้วฉันไม่ปิดตาฉันไม่รู้เห็นอะไรหรือเปล่า <laughs>
<laughs> พี่ว่า ใช่ นี่ไง ช่วงนี้มีคนตั้งข้อสังเกตนะว่าคุณอนุทินน่ะเลือกจังหวะถูกที่จะไปผ่าตาในตอนนี้
เออ
แล้วโบยังแอบคิดนะพี่ปกติผ่าตาเขาให้ข่าวว่าผ่าเลนส์ใช่ไหมโบเดาว่าเป็น
เออ เออเออ
ผ่า
ต้ออะไรบางอย่างใช่ไหมคะ
เออเออเออ
ต้อกระจกค่ะ
เขาไม่อยู่โรงพยาบาลกันนานขนาดนี้เปล่า
อ่า
เออลาครม.ต้องลาครม.ด้วยนะแล้วก็ลาต่อ
แต่ละครมอันนั้นคือวันค่อนข้างติดกันนะเข้าใจ
อ่
ใช่
แต่ถ้าวัน
า
ใช่
นี้ยังอยู่แล้วถ้าพรุ่งนี้ยังอยู่เนี่ย
เออแต่
เออ
<chuckles>
เราแอบไปเช็คกับเลขาของท่านเนาะเขาก็บอกว่าท่านก็เป็นมานานแล้ว
เออ
อ่า
อาการต้อกระจกแต่ยังหาจังหวะในการที่จะมาผ่าจริงๆเราต้องผ่าทั้งสองข้าง
ค่ะ มันต้องนัด เอาจริงๆอ่ะอืม
อ๋อนี่ทีละข้างก่อน
แต่ว่าทีละข้างก็จะได้ปิดแค่ตาข้างเดียว
มันต้องทีละข้างส่วนใหญ่คนทำก็ทำทีละข้าง
อยู่ยาวเลยเปล่ะเนี่ย
ใช
คือคุณพ่อบอกว่าเคยผ่า
่
อ่าอ่า
แบบนี้แต่ว่าก็ไอ้การบุ๊กอันเนี้ยก็คงบุ๊กล่วงหน้ามานานมากเพราะว่าก็เจาะจงว่าเอาเป็นวันพืชใกล้ๆวันพืชมงคล
อ่าอ่า อ๋อช่วงวันหยุด
ติดวันหยุด
ค่ะจะได้ไม่เสียราชการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่าที่ศิริราชคือต้องจองคิวยาวมาก
อ่า ใช่ใช่ใช่อืม
ก็เห็นบอกว่า มีเอกสารรอให้เซ็นเยอะเลยก็เห็นว่าวันนี้เห็นบอกว่ามีเอกสารมาให้เซ็นแล้ว
ค่ะ
เห็นว่ากันว่าอย่างนั้น
ใช่แต่ว่าพี่ว่าก็คุณอนุทินก็ต้องการส่งสัญญาณแหละการโพสต์เปิดเผยภาพในลักษณะนี้เนี่ยแหมมาแ
อืม ใช่ใช่
พร้อมเรื่องเล่า
ล้วคุณ ใช่ ใช่แล้วคุณพีรพันธ์เองก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการโดนถล่มแบบมากมายแล้วก็มีเรื่องของจุดยืนพรรคร่วมรัฐบาลที่อาจจะต้องคุยกันหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อ่าฮะ อืม
Entertainment Complex เรื่องครม.เรื่องอะไรหลายเรื่องไง
เออถ้าเรามองเห็นภาพอ่ะเริ่มภาพแรกคุณอนุทินโพสต์ภาพของ การรับช่อดอกไม้
รับพระราชทาน
จากพระราชเป็นช่อดอกไม้พระราชทาน
อันนั้นเป็นค่ะความ
มีตุ๊กตาสนู
เยี่ยมเยียน มี
ซาบซึ้ง
ปปี้ด้วยนะสนูปปี้ของสมเด็จ
ตุ๊กตาสนุปปี้สีฟ้าแล้วก็มีกระเช้าหนึ่งก็เป็นที่ทราบว่า มาจากไหนเนาะภาพนั้นหนึ่งละภาพที่สองก็คือภาพที่คุยกับคุณพีรพันธ์
ค่ะ
อืม
มาภาพล่าสุดถุงอาหารที่คุณอุ๊งอิ๊ง
ถุงอาหารต้องบอกว่ามาช้านะ
เออ
มาทีหลังแต่ว่าอะ
ตกขบวน
ถ้ามองแบบนี้เนี่ย Entertainment Complex เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไหม
อ้าวก็วันนั้น
อันนี้เราโยนโจทย์ให้สองคนคาดการณ์ต่อเลยอะ
นี่ไง ก็วันนั้นน่ะที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์โบอ่ะใช่ไหมคือวันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยมันเป็นท่าทีที่แปลกไป
ค่ะ ชัดเจนมาก
เออ
หนึ่งก็คือเรื่อง
ให้ทำประชามติ
ใช่หนึ่งก็ทำประชามติสองคือเอาเรื่องพรรคประชาชาติ
อืม
มาเป็นเหตุผลว่าเฮ้ย
อืม
อืม
ถ้าพรรคร่วมจะโหวตด้วยกันมันก็ต้องเอาด้วยกันหมด
ต้องไม่มีลูกโดดนะอืม
คือเหมือนเอาเรื่องของพรรคประชาชาติมาเป็นเงื่อนไข
ค่ะ
คืออันนี้มันเริ่มชัดเจนขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคของคุณพีรพันธ์เนี่ยรวมไทยสร้างชาติซึ่งเดิมเนี่ยก็คือมีมติเหมือนพรรคร่วมรัฐบาลก็คือหนุนแต่จำได้ไหมตอนที่คุณพีรพันธ์พูดและให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบที่พี่วิ่งถ่ายแล้วโดน
อ่าฮะ อืม
<laughs> ที่พี่โดน
ด่า ก็เหมือนกับว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะเหมือนคุณพีรพันธ์น่ะจะหนุน แต่คุณพีรพันธ์น่ะก็ไม่ได้กล้าจะออกมายอมรับว่าพูดจริงๆว่ายังไงหรือว่าท่าทีของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นยังไงแต่พอตอนนี้อาจจะเห็นท่าทีของคุณ
อืม
อนุทินแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติเกาะไปกับคุณอนุทินแบบนี้ก็อาจจะชะลอเหมือนกับว่าก็พยายามจะยื้อเพราะว่าก็เหมือนกับว่ารวมไทยสร้างชาติเองก็ไม่ค่อยอยากจะสนับสนุนเท่าไหร่แต่
อืม
ด้วยความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอ่ะมันก็ต้องเป็นเจน
อืม
t l e แมนก็คือมันต้องเอาด้วยกัน
อ่าฮะ ใช่
แต่ถ้าเฮ้ยเห็นคุณอนุทินมีการตั้งเงื่อนไขแบบนี้แล้วก็ไม่แน่ว่าก็อาจจะ
อืม
อืม
หาเหตุได้เหมือนกัน
คือพอตั้งเงื่อนไขแบบนี้แล้วอ่ะ
อืม
การโหวตก็คือไม่ได้ต้องโหวตกันแล้วเท่ากับว่าพรรคร่วมทุกพรรคที่เป็นขั้วอนุรักษ์นิยมเนี่ยสบายใจได้เลยนะ
ใช่ อืม
อืม
เพราะที่คุณอนุทินพูดมันหมายถึงว่าปกติมันต้องมีการคุยอยู่ข้างนอกก่อนที่จะเอาร่างเข้าสภา
อืม อืม
ถ้าคุยกันแล้วพรรคร่วมเป็นหนึ่งจึงจะ ผลักดันเข้าไปโหวต
อ่า
แต่ถ้าคุยกันแล้วมันไม่ได้เป็นหนึ่งก็จะไม่มีการผลักดันเข้าไปโหวตเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพรรคภูมิใจไทยเขาเหมือนเขาคิดมาครบแล้วอะว่าอันนี้คือรักษาหน้าพรรค
อืม อ่าฮะ
อืม
เพื่อไทยได้ด้วยนะก็คือไม่ได้ถูกไม่มีการโหวตให้คน
อืม
อ่าใช่
เห็นน่ะ
อืม
แต่ก็รักษาสภาพของพรรคอนุรักษ์นิยมทั้งหมดด้วยว่า
อืม
ถ้าโหวตก็โดนด่าอีกก็
อืม
อืม
เลยออกมารูปนี้
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปถามคุณชัยชนกว่า
เออ
behind the scene เนี่ยทำไมถึงออกมาพูดแบบนั้นเขาบอกว่าคำตอบคุณชัยชนกเนี่ยมีเขาเล่าให้นักข่าวบางท่านฟังแล้วว่าเหตุผลเขาคืออะไรแต่เราอาจจะไม่สามารถพูดในที่นี้ได้เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เขาพูดกับนักข่าวคนอื่นเขาไม่ได้พูดกับเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ไปลองถามดูเขาบอกว่ามันมีเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาต้องประกาศในวันนั้นด้วย
อืม อ่า อ้าวแบบนี้ไม่ใช่ปืนลั่นเหรอคะ <laughs>
<laughs> ไม่รู้อันนี้เป็นเหตุผลที่เขาชี้แจงเวลามีนักข่าวไปถามคุยนอกรอบ
อ๋อ พูดอย่างนี้แล้วอยากรู้เลยคุณผู้ชมอยากรู้เลยเนี่ย
ไปโทรถามเอง <laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวจบรายการพี่เล็กเล่าให้ฟังด้วยนะ
ถามเอง
<laughs> นี่เดี๋ยวเราจะมาส่งสารแบบเชิงสัญลักษณ์ให้ฟัง
อ้าวแต่ว่า
กันแล้วกัน